ไม่ได้ พลอย <laughs> พลอยลงไม่ได้ ช่วยด้วย
พลอยลงมา
พลอยลงมา พลอย เพชรลงมา ลงได้ไหม ลงได้ ลงได้ ลงไปเลย ลงไปเลย เห็นไหม พลอย พลอยยังเล่นได้เลยเนอะ ลงไม่ได้เหรอ ลงไม่ได้เลย โอ้ ลงไม่ได้เลย แป๊บนึงนะ อย่าถอดนะ ไม่ต้องถอดรองเท้านะ แป๊บนึงนะ เห็นไหม เออ พี่กลัว พี่เขากลัว อย่าทำพี่ เออ เอาเลื่อย เลื่อยเลย โอ้โห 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 เลื่อยให้ยายเลื่อยเหรอคะ ได้เลย ตรุน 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 ขาดแล้ว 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 เอ้ย ลูกข่อย สนุกมากเลย ข่อยเหี่ยแตกแล้วตอนนี้ ตอนนี้ข่อยเมื่อยบักคัก โอ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วข่อย พู้นไหม เป็นแม่สไลเดอร์พู้นไหม แนวผู้หญิงบ่เล่น หลานข่อยมาเล่นแนวผู้ชายจน วัสดุก่อสร้างอยู่ฝั่งนี้หมดเลย หลานข่อยสิเป็นช่างวะ ฮะ พี่อะไรนะ อ๋อ พี่คนนี้เมื่อกี้เขาไปแล้ว พี่เขาแม่เสียหมดแล้ว
ทำไมแกะ ทำไม
วันนี้ย่า สู้ๆ น้อง แม่เพ็ญ <laughs> อันเขามานำเขาผู้เดียว ให้ว่าแล่นนำสองคน เพชรนี่แล่นมาไฟทางที่ข่อยได้นำมา อ๋อ มันเพื่อนมาด้วยแล้วนั่น เพื่อนมาเล่นด้วย เห็นไหมน่ะ ไหม เล่นด้วยไหม มาเล่นกับน้องเพชรหน่อย เอาขึ้นข้างบนเอาขึ้นเก็บไว้ตรงนี้ลูก เก็บไว้ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเขาทำเห็นไหมเขาเล่นแล้วเขาเก็บไว้ข้างบนเอา ทำยังไงนะ ดูเขาเก็บเลื่อยไม้อันนี้อะไรเนี่ย มึน ยายก็ทำหมดเป็นเนี่ย ครับ
หนูทำขึ้นไปบนนู้นแต่มีคนนึงเขามาดึงหนูลงมา
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ถ้าดึงหนูลงมาหนูอยากไปเล่นกับพี่เขาตัวใหญ่ หนูมาเล่นกับน้องเพชรน้องพลอยนะลูก น้องเพชรน้องพลอยอย่าขึ้นไปนะ ไม่มัน มาไม่ต้องขึ้นไปน้องเพชรน้องพลอยไม่ต้องไปนะลูกนะ ไปบอกเขา อย่าไปนะ อย่าไปนะ นี่เล่นกับเพื่อนอะไรล่ะลูก อันนี้ปลาเหรอหรืออะไรเดี๋ยวยายดูสิ โอ้ นี่หมวก โอ้ยออกได้ไหมลูก ออกไม่ได้เลย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเหรอ นี่เลื่อยเหรอเลื่อยไม้เหรอคะเลื่อยไม้เหรอคะ ว้าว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  โอ้ ว้าว ว้าว ว้าว